นี่ยายมาหน้าอีกแล้วนี่มาถางป่าอีกคือเก่าบ่มีหม่องแปลนเลยนี่เฮ้ยเพราะมันนี่จังไดมาขึ้นไว้ขึ้นไว้แหเจ้าทางออกให้กล้วยก็นี่ผู้นั้นทางผู้สา
คันบ่ฉีดยาบ่ดับดอก
บ่รับแล้ว
ตัดจั่งซี้ แฮ่งตัดแฮ่งหนาแหละ แต่ว่าก็ดีปกดินให้ดินซุ่ม
ฉีดยาพอดีดอกมันแปลน
แปลนโพด
ถางอีกแล้วยายอ่ะ
ระวังปลายมีดเด้อ
สามีเป็นหยัง
ปัดต้นกล้วยขาดครึ่งเลย
ขาดขึ้นกับปลูกไม้ตัว
<laughs> บ้า
บ้าหยังมันขาดแล้วก็ปลูกไม้ตัวทางบ่ดวงก็ขึ้นเนาะ ถางป่าอีกก่อนถางสิมือเอาโลดมายามใดก็ถางบ่แปลนฟันสิจำจำก่อนผู้กล้วยปลูกไม้กำลังขึ้นมันสิบ่ตายแรงเป็นละเฒ่า
โอ้ย กล้วยบ่ตายง่ายดอก
แม่นบ่
ถ้าเรารดน้ำเรื่อยบ่ตาย
บ่ได้หดแล้ว
น้ำหมอกหลายแล้วเนาะ
เออหนาวแล้วเริ่มสิหนาวแล้วมันบอกหลายแล้วมันบ่จำบ่มันขึ้นไว้เนาะ
โอ้ย ถากก็ ถางก็ปลายซื่อเนาะ
ฮะกบเก่าลงอยู่เด้เอาพวกไปไหนนี่เด้กบเก่าลงก็ปงขึ้นมาเป็นคือเก่าตัวนี่นี่พ่อน่ะบ่ได้ว่าบ่ลงสิมาว่าฐานกับป่ายังไงฟันออกเบิดตัวนี่อืมพ่อน่ะบ่ได้ว่าบ่เอาลงมันหกเองซื่อๆนี่มันหกไว้อืมพ่อน่ะเนี่ยกกมันน่ะต้นนั้นปักคนตัวนี่